ท่านใดที่มาเดินอยู่ที่งาน Motor Expo ในปี 2023 นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาในบูธของ Toyota หรือว่าจะเป็นฝั่งของโซน Lexus ก็ตาม ก็คงจะได้เห็นด้านหลังนะครับที่เป็นพื้นที่ของ Kinto นะครับ Kinto คืออะไรนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้าง หรือบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับ Kinto เนี่ยก็จะเป็นบริการเช่าซื้อรถยนต์รูปแบบหนึ่งนะครับที่อยู่ในเครือของ Toyota นะครับซึ่งก็จะมีแบรนด์รถยนต์นะครับอย่างแบรนด์หรูของ Lexus เนี่ยก็ร่วมอยู่ในบริการของ Kinto ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วบริการเช่าซื้อรถยนต์ในรูปแบบนี้เนี่ยก็คือตรงตัวเลยนะครับเช่าและซื้อคือจะเป็นรถใหม่ให้คุณได้เช่า ราคาเนี่ยถ้าคุณไปดูราคามันอาจจะดูสูงกว่า หรือว่าใกล้เคียงกันกับราคาที่คุณนั้นผ่อนชำระ กรณีที่คุณนั้นซื้อรถยนต์ปกติ จากการดาวน์แล้วก็ไปผ่อนใช่ไหมครับแต่ Kinto เนี่ยจะเอาเงินไปจ่ายในช่วงต้นเนี่ยน้อยกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของการ maintenance นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนยางนะฮะประกันภัยหรือแม้แต่รถเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เหมือนกับตัว Kinto เนี่ยเขาบริการเรื่องนี้ให้คุณไปเลยนะครับโดยบริการที่คุณจะได้ใช้นะครับรถมือหนึ่งเอามาใช้งานแล้วก็จ่ายทุกเดือนนั้นเขาเรียกว่า Kinto One Kinto One ก็คือเป็นรถยนต์มือหนึ่งนั่นเองที่จะเอามาให้คุณนั้นได้เช่าซื้อกัน และเมื่อคุณใช้ไปครบระยะเวลา โดยที่เลขไมล์ในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดเอาไว้ ตัวบริการตรงนี้นะครับไม่ได้เพิ่งมีแค่ในเมืองไทยจริงๆแล้วมีอยู่ในญี่ปุ่นก็มีนะครับหรือแม้แต่การเช่าซื้อรถยนต์ในรูปแบบนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกานั้นนิยมมากๆนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนรถยนต์ได้บ่อยๆนะครับทุกๆ 2-3 ปีก็เปลี่ยนรถยนต์ได้นะครับแล้วรถยนต์ที่มีการถูกเอาไปเช่าซื้อแล้วนะครับเมื่อเวียนกลับมาเข้าที่ Kinto นะครับ Kinto ก็ยังสามารถที่จะเอารถยนต์กลุ่มนี้ซึ่งถ้ามองดูก็จะเหมือนเป็นกลุ่มของรถยนต์ที่ใช้แล้วใช่ไหมครับเอาไปให้เช่าอีก ซึ่งราคานั้นจะย่อมเยาลงมาสำหรับ Kinto One เนี่ยนะครับก็จะเป็นบริการเช่าใช้รถยนต์ Toyota แล้วก็ Lexus ระยะยาวฮะพร้อมกับบริการครบวงจรนะครับโดยจะเป็นบริการในรูปแบบที่จะให้บริการรถยนต์ใหม่ตั้งแต่ 1 ปีจนถึง 5 ปีนะฮะและสำหรับรถยนต์ที่ใช้แล้วแล้วนำมาให้บริการเนี่ยก็จะมีการบริการเริ่มต้นตั้งแต่ 3 เดือนเป็นต้นไปครับโดยบริการของ Kinto One นะครับเหมาะกับใครก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะ คือในต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีการ ใช้งานกันมาก่อนนะครับการ educate คนนะครับหรือว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบไม่ต้องการจะซีเรียสเรื่องของการดูแลตัวรถเอง เน้นใช้งานอย่างเดียว แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ทุกๆ 2-3 ปีอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะมาใช้พวกการเช่าซื้อรถเป็นหลักนะครับซึ่ง Kinto One เนี่ยก็จะเป็นบริการหนึ่งที่ Toyota เนี่ยเอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าชาวไทยนะครับนี่คือข้อมูลของ Kinto One ซึ่งเป็นบริการรถยนต์เช่าซื้อของทาง Toyota นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลนะครับในเรื่องของกลุ่มลูกค้าหรือว่าใครบ้างนะครับที่เหมาะสมที่จะใช้บริการ Kinto One นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าวันนี้ใครมาเดินงาน Motor Expo แล้วสนใจนะครับสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บูธ Kinto ในบูธของรถยนต์ Toyota ได้เลยครับ